สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunnin นะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม FIFA 22 career Mode โหมดผู้จัดการทีมกับทีม wolverhampton นะครับผม ในวันนี้เนี่ยเรามีเกมที่จะต้องไปเจอทางด้านของเซาท์แฮมตันแล้วก็เลสเตอร์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องชนะให้ได้นะครับผมกูพูดตั้งแต่ตอนฟูลแลมแล้วก็ชนะไม่ได้นะ แต่ยังไงก็เหอะเราต้องชนะให้ได้นะครับผมถ้าเราจะไปลุ้น top 4นะโหเปิดหัวมาก็งามไส้แล้วนะครับผมมีคนมาขอยื่นซื้อไอ้ทางด้านของ กองหลังตัวสำรองเรานะครับผมไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะโอเคผมตอบตกลงไปแล้วกันจริงๆผมตกลงมา2ทีมแล้วนะมันก็ตกลงสัญญาส่วนตัวกันไม่ได้ทุกคนเลยนะครับผมเป็นอะไรกันไม่รู้นะโอ้โหระหว่างอีชามีอาแจกยื่นซื้อมา18ล้านปอนด์นะซึ่งผมไม่ขายนะครับผมโอเคในเกมที่เราจะไปเจอกับทางด้านของเซาท์แฮมตันเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองให้โอกาสตัวสำรองดูไหมเผื่อว่าแบบจะมีฟลุกชนะบ้างอะไรอย่างงี้โหนี่กูหวังฟลุกแล้วแบบว่าเนี่ยฟานเดอร์ฟอร์มานะครับผมแล้วก็ ใครเดียไอคนนี้ผมจะให้เป็นทางด้านของจามาลลิวิสแล้วกันโอเคอยู่นี่ แล้วก็แม็กซ์อารอนลูดิเกอร์เอริกาเซียลูดิเกอร์ผมจะให้เอริกาเซียสลับกันเล่นกับดูอาร์แล้วกันโอเคประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้ตัวสำรอง 100% หรอกก็มีสลับกับตัวจริงลงบ้างนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละเอานะเอาละครับพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่สนามโมลินิวสเตเดียมเพื่อชมเกมการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างวูฟแฮมตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมตันนะครับผม โหแล้วมึงแฮมตันเหมือนกันด้วยนะทางด้านของเซาท์แฮมตันจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นเกมก่อนโดยบุกจาก ขวาไปซ้ายนะเอ้ยฟาบิโอซิวาย้ายมาอยู่เซาท์แฮมตันเหรอผมลืมไปแล้วผมขายไข่ไปโอเควอลคอตไม่มีช่องเปิดนะครับผมวอลคอตลากจี้ไปเอง วอลคอตไปสุดเส้นลูกนี้ เอาไงพี่ โอ้โหโอ้โห สวน ดามสกัดวิ่งแข่งกับโอ้โห บ้าเอ้ย เฮ้ยโอ้โหผมตั้งใจจะแทงให้มูเซล่านะทำไมมันไปให้ดามสกัดเฉยเลยไม่รู้ โอ้โห พ่อคุณ เกินไป มันลงมาล้วงบอลถึงนี่เลยนะครับผม โอ้โหยกมาลูกนี้ไม่ถึงฟาบิโอซิวานะแต่ว่าถึงมีคนหนึ่งนาธานเลดมอนยิงลูกนี้โอ้โหไปติดเซฟฟานเดอร์ฟอนนะครับผมโอเค <laughs> เปิดหัวมาก็ได้เรื่องแล้ว เจมส์วอร์ดเพลายกมาลูกนี้โอเคเราเตะอัดหน้าเขาไปเลยนะครับผม อุ้ยโหปีกว่าง2คน โอ้โห นี่เราเล่น constant pressure จริงปะเนี่ยทำไมเราไม่ได้ครองบอลเลยวะ โอเคดามสกัดเคลียร์ทิ้งได้นะครับผมไม่ได้เคลียร์ทิ้งดิ ลิวิสขึ้นกลับไปก่อน อุ๊ยอุ๊ย โอ้ฟาบิโอซิวาใจเย็นทีมเก่าน้องเองพี่ ทีมเก่าพี่เองน้องอะไรของมึงวะเนี่ยโอ้ยชนคาน โอ้ดูอาร์ตเคลียร์ทิ้งไปก่อนเลยนะครับผมโอเคเลยเอาเก็บบอลได้ เลยเอาให้มาที่ทางด้านของแม็กซ์อารอนโอ้โหบ้าเฮ้ย นี่เราเล่นเป็น constant pressure จริงไหมเนี่ยทำไมมันบุกยับเลยวะ โอเคมา โอ้โห ทำไมทีมเราสู้เขาไม่ได้นะครับผมน่าจะเป็นที่ฝีมือคนเล่นหรือเปล่าโอ้โหน่าจะโดนลูกนี้เอ้ยโอ้โหฟานเดอร์ฟอร์เซฟไม่ได้นะครับผมมาเจมส์วอร์ดพลาสเปิดมาลูกนี้โอเคฟานเดอร์ฟอร์คว้าไม่ได้ บาเซลี่ ฟาบิโอซิวา นาธานเลดมอนคืนกลับไปที่ฟาบิโอซิวาใหม่แม้เพราะย้ายทีมมาปุ๊บเล่นดีปั๊บเลยนะพ่อคุณล้ำหน้า โอ้โห โอ้โหนาธานเลดมอน โอ้พอคริสเตียโนโรนัลโด โอ้โห โอ้ อุ้ย อุ้ยวอร์ดพลาสให้ไปตรงกลางลูกนี้ยิงติดบล็อกยิงอีกทีโอ้โหฟานเดอร์ฟอร์เซฟอีกแล้วนะครับ วอร์ดพลาสโยนมาลูกนี้โอเคดูอาร์ตดักไว้ได้สวน โอ้สวนให้ใครวะเนี่ยกองหลังเขา world class ทั้งทีมนะครับผมเราสวนไม่ได้เลยนะโอ้ยโอ้โห ผู้รักษาประตูเราก็ world class เหมือนกันนะครับผมมันเซฟอย่างเดียวเลย วอร์ดพลาสโยนมาลูกนี้โอเคดูติเกอร์ดักสวนได้ปะเนี่ยโอ้โหดูมันพอเราจะสวนปุ๊บผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาเลยนะครับผมเป็นทางด้านของเซาแฮมป์ตันยังเสมอกับวูฟแฮมป์ตันไปได้ที่0-0แต่รูปเกมเราห่วยแตกมากเดี๋ยวผมจะใช้ชุดนี้ลงไปก่อนแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนใครลงมาดีนะครับผม
Getting anxious when they have the ball.
อุ้ยโอ้โห อุ้ย วอลคอต โอ้โหอีกแล้วแม่งเอาอีกแล้ว
Well, many have wondered if they would get it over the line in terms
โอ้ยวอร์ดพลาสยกไปลูกนี้เคลียร์ทิ้งไปก่อนแม็กซ์อารอนโอ้โหบ้าเฮ้ยเลดมอน คืนกลับไปก่อน โอเคมาสวน
Wolves come away with it.
โอ้โห กองหลังไอ้บ้าเอ้ย โหดไปไหนวะเนี่ยฟานเดอร์ฟอร์สออกมาโอ้โหเรียบร้อยนะครับผม ตอนตันได้ประตูออกนำไปก่อน1-0นะ
Lead. An excellent value for that advantage you've got.
อุ้ยสวย ออกข้างไปก่อน แล้วเลยเอามันไม่เข้ามาในกรอบเลยเวนเอ้ยโอ้โห
Well, let's see what they have in store for them on the break.
โอเค โอ้เร็วจังเลยพ่อคุณวอร์ดพลาสแทงออกข้างไปถึงทางด้านของนาธานเลดมอนข้างในมีฟาบิโอซิวาอยู่นะครับผมเลดมอนคืนกันไปก่อนหน้ากรอบเขตโทษยิงลูกนี้โอ้โห เหินข้ามคานออกไปเองนะครับผม แล้วทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันจะขยับเปลี่ยนตัวนะ โดยจะถอดทางด้านของใครก็ไม่รู้ออกไปนะครับผม แล้วจะส่งใครก็ไม่รู้ลงมาแล้วกูจะพูดทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่านะ เดี๋ยวจะเอาเลเอาออกนะครับผม แล้วจะส่งอเดเยมี่ลงไปแทนนะเคอร์ติสโจนมา ไปแทนทางด้านของมูสเอ้ย ไปแทนโอลิเวอร์สคิปเลยนะครับผม เป็น CM ปะ โอเค แล้วก็เนโต้ ลงมาแทนโดกู โอเค ถ้านัดนี้แพ้อีกผมจะเปลี่ยนกลับไปเล่นเป็นไอ้ pressure after ไอ นั่นแหละ <laughs> ผมจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะ โอเคอเดเยมี่โอ้โห แทงบอลเบาอย่างกับปุยนุ่นในเวน หัวเพลาให้มาลูกนี้ถึงทางด้านของไข่วะเนี่ย เปิดมาโอเค ดูอาร์ตดักไว้เคอร์ติสโจน เนเวส มุสลาเอ้ย สวยอเดเยมี่ อเดเยมี่เข้าไปตรงกลางลูกนี้ถึงดามสกามีช่องปั่นด้วยขวาลูกนี้เรียบร้อยนะครับผมวูฟแฮมตันได้ประตูตามตีเสมอ1-1จากทางด้านของมิเกลดามสกานะครับ โอ้โห ตอนแรกผมตั้งใจจะเล่นเกมบุกนะ ไปไปมากลายเป็นได้ประตูจากลูกสวนกลับเฉยเลยนะครับผม โอเค ขออีกลูกนึง ได้เปล่าได้เปล่าเร็วเร็วเอาบอลมา โอ้โหเวละ อาร์มสตองอดัมอาร์มสตองโหลงมาตอนไหนวะเนี่ย โอเค ขออีกลูกนึง ขออีกลูกนึงพี่ ไม่ใช่มึง โอ้โห หมดเวลา ผู้ตัดสินกระเป๋าจบเกมนะครับผมกลายเป็นว่าวูฟแฮมตันเปิดบ้านเสมอทางด้านเซาท์แฮมตันไปได้ที่1-1นะโอ้โหแฟนบอลโวยกันใหญ่เลยนะ MVP เกมนี้ก็จะเป็นทางด้านของมิเกลดามสการ์นะครับผมได้เรตติ้งไปที่ 8.4 คะแนนเลยนะ โอเค ผมว่านะเราอาจจะต้องกลับไปเล่นเหมือนเดิมนะครับผมนั่นก็คือแผน 4-2-3-1 นะคุณภาพทีมเราอาจจะยังไม่ไหวนะครับผมจะให้พวกนี้ยืนต่ำหน่อยแล้วกันมันจะได้มีพื้นที่วิ่งนะครับ แล้วก็เลเอายืนหน้าเป้าเหมือนเดิมประมาณนี้นะครับผมจะไม่พิเรนไปเล่นแผนอื่นแล้วโอ้โห เละแล้วถ้าสังเกตจาก stamina นักเตะเราเนี่ยโอ้โหมันเหลือแค่แบบริมหลอดหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแท็กติกไปเป็น press after possession loss พอนะแต่ว่าดันสูงเนี่ยยังดันสูงเหมือนเดิมนะครับผมประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันโอเค ในเมื่อนักเตะเรา stamina เหลือกันน้อยมากแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นในอาทิตย์นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเน้นทางด้านของการ recovery มากเป็นพิเศษนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะโอ้โหไอ้นี่มัน คุยสัญญาไม่ลงตัวอีกแล้วนะครับผมอะไรกันครับเนี่ยในเกมที่เราจะไปเจอกับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาจัดรายชื่อ 11 ตัวจริงกันก่อนนะครับผมลูทิเกอร์ตอนนี้ไม่ฟิตนะแต่ว่าเราจะเอาลงเขาจะเอาเขาลงดีไหมผมจะเอาทากังก้าลงเอ้ยกดผิดผมจะเอาทากังก้าลงแล้วกันนะครับผมแล้วก็โชเซซาลงเหมือนเดิมนะที่เหลือก็ตามนี้เลยนะครับผมดามสกัดเดี๋ยวจะเอาทางด้านของหวังอิชาลงแทนแล้วกันโอเคประมาณนี้นะครับผมแล้วทางด้านเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผมเหมือนเราเลยนะเป็นแบบ Y เหมือนกันด้วยผู้รักษาประตูจะใช้เป็นแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับผมกองหลังจะมียานิกเวสเตอร์การนะครับผมแบ็กซ้ายเป็นเดวิสแบ็กขวาเป็นอาร์มาตี้นะกองกลางมีปีแอร์เอมิลฮอยแบกด้วยนะครับผมแล้วก็เอ็นดีดีนะปีกซ้ายจะใช้เป็นทอกองอาซานะครับผมปีกขวาเป็นเดนิสปลาร์แล้วก็กองกลางตัวรุกจะเป็นจูเลียนบันนะหน้าเป้าเป็นคามาลิกนะครับผมเอาละครับพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่สนาม King Power Stadium ผู้ชมเกมการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับผมทางด้านวูฟแฮมตันจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นเกมก่อนเดี๋ยวบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ ไหวชัน อุ้ยโอ้โหเดนิสปลาร์ อามาตี้โอ้โหยังได้อยู่ เดนิสปลาร์คืนกลับไปที่อามาตี้ใหม่ ปลาร์ คืนกลับมาที่ฮอยแบก จูเลียนบัน โอเคโอลิเวอร์สกิปโอ้โห โอเค โอ้โหเกิน โอเค ทางกล้าดักไว้ได้ นิสปลาร์ยกมาลูกนี้เอริกาเซียดักไว้ได้สวนสวนสวนเร็ว ลูเบนเนเวสโอ้โห ช่องมีตั้งเยอะตั้งแยะไปใส่ตีนเขาไอเวนเอ้ยแล้วจูเลียนบันยิงไกลลูกนี้โอเค ผมลองให้ไอ้นี่วิ่งทำทางโอเค โดกูมันเร็วอยู่แล้วนะครับผม โอ้โหอะไรครับเนี่ย อาซา คามาลิก ให้มาที่อาซามีช่องเปิดนะครับผมแต่เขายังไม่เปิดว่ะเปิดมาลูกนี้โอเคทางกะดักเอ้า โอ้โหอะไรครับเนี่ย เพเสียบไว้ก่อน เอ้า โอ้โหฟาวย้อนหลังโคตรไกลโอเค อุ้ยสวยโอ้โหโคตรทีมเวิร์กลูกนี้โคตรทีมเวิร์กเรียบร้อยนะครับผมวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ได้ประตูจากการสวนกลับเป็น1-0จากทางด้านของจามามูเซียล่านะครับผมโอ้โห นั่งเกรงตั้งนานในเวเนย นี่นะครับผมผู้ชมทีมเวิร์กของทางด้านของจามามูเซล่ากับหวังฮิชานนะโหแล้วยิงเหินลูกนี้อย่างสวยเลยนะครับผม ลูกมันสายเลยนะ นี่ ยิงลูกนี้แคสเปอร์ชไมเคิลก็บินไม่ถึงนะครับ ตัวแรกของเจ้าตัวในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะครับจามามูเซล่า สังเกตจากกองหลังของไอเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะดันสูงมากเลยนะมันไม่เหมือนกับเลสเตอร์ในชีวิตจริงเลยนะครับผมโอ้โหทำไมมันเล่นอย่างงี้วะเนี่ย แต่เราก็เล่นไม่เหมือนวูฟเหมือนกันแหละเอาจริง เอ็นดีดีไปสุดเส้นตบกลับเข้ามาโอเค โอเคสวน โอ้โห ดูดิ หลังโคตรโล่งอ่ะ โอ้โห เวสเตอร์การ์ดไอเวนนะ คามาลิก เดนิสปลาต ฮอยเบียก โอ้โห โอ้โห เฮ้ พอ FC บาร์เซโลนา เดนิสปลาต ปลาดโอเค สวนสวนสวนหลังลอย โอ้ย อามาตี้ โอ้โห เกินไป รูเบนวินาเกร รูเบนให้รูเบนนะครับผม รูเบนที่เป็น ลุงของสไปเดอร์แมนแห่นะมันลุงเบน ผู้ตัดสินกระเป๋าจบเกมในช่วงครึ่งแรกนะครับ เป็นทางด้านของวูฟแฮมตันออกนำเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ก่อนที่1-0 โดยได้ประตูจากทางด้านของจามามูเซล่านะ ในครึ่งหลังเนี่ยผมจะยังไม่มีการขยับเปลี่ยนตัวแล้วกัน หรือว่าเราจะถอดทางด้านของรูเบนเนเวสออกไปแล้วก็ส่งเคอร์ติสโจลงมาแล้วกันนะครับผมเขามีติดโทษใบเหลืองนะ ผมไม่อยากเสี่ยงนะครับผมเพราะเราต้องเล่นหนักนะ โอเค ให้มาที่คามาลิก โอ้ย โอ้โห เกิน มีพ่อเป็นเมสซี่หรือไงวะเนี่ย ทุกคนดูมันล็อกดิ จริงๆเรามีจังหวะสวนเยอะอยู่นะเนี่ย เพราะว่าหลังเขาลอยสูงมากนะครับผม แต่ก่อนอื่นเราต้องยันไว้ให้ได้ก่อนนะ คามาลิก โอ้โห น่าจะยันได้หรือเปล่า โอเค ทำไมมันชอบมาแหลกตอนจังหวะอย่างนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ โอ้โห จ่ายบอลอะไรวะเนี่ย ผมตั้งใจจะออกข้ามมันไปยัดเข้าตรงกลางเฉยเร็ว โอเวละ จูเลียนบันยิงลูกนี้โอ้ยออกหลังไปเองนะครับผม อ๋อ นี่จะถอดเดนิสปลาร์ดออกไปนะครับผม แล้วจะส่งทางด้านของเบอร์7ใครวะ หลุยส์ดิอาซเหรอ โอ้โห ดูเขา press สูงมากเลยนะครับผมทางกล้าโยนไปก่อน โอเค อุ้ย โอเค
I'm really looking forward to that. Two entertaining teams in what should be a really feisty affair.
แล้ว โอ้โห ข้างในกรอบมันแน่นมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราคืนหลังกันไปก่อนแล้วกัน เราไม่ต้องรีบนะครับ เรานำอยู่ โอ้โห เฮ้ย มันเข้ามาเร็วมากนะครับไมเคิลศาสตร์ยาวไปลูกนี้โอเค ไม่โอเคแล้ว เอ็นดีดี จูเลียนบัน คามาลิก คามาลิกโดนเสียบลูกนี้ เสียบไม่โดนแล้วโดนเสียบอีกทีโหตัวลอยเลย จูเลียนบันให้มาลูกนี้โอเค โชเซซาลองสาดยาวขึ้นมาลูกนี้ มุสล่ามงต่อมาที่โดกู โดกูมีความเร็วกระชากไปลูกนี้ถึงในสุดเส้นหรือเปล่า โดกู โดกูตบกลับเขาโอ้ยตบไม่ทัน ผมลีลาไปว่ะ โทษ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 ตะกี้ถ้าตบกลับไปเร็วกว่านี้น่าจะได้ยิงนะครับผม เหลือเวลา7 นาทีนะครับผม ยังไม่รวมทดเจ็บนะ เฮ้ย ตรงนั้นว่าง ผมลองให้ทางกล้าโยนไปดิ โอ้โห ผมตั้งใจจะโยนไปริมเส้นนั้นเนี่ย มันมีแรงโยนแค่นี้เหรอวะ จูเลียนบัน บันอุ้ย บันเข้าไปในกรอบเขตโทษลูกนี้ยิง โอ้โห งานขยาบจัด เลสเตอร์ซิตี้ได้ประตูตามตีเสมอ1-1จากทางด้านของจูเลียนบันนะครับ ผมมันผิดพลาดตั้งแต่ตอนที่ผมตั้งใจเอาทางก้าวโยนไปริมเส้นแล้วนะ มันโยนเข้าไปตรงกลางสนามเฉยเลยนะครับผม แล้วจูเลียนบันก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวล็อกเข้าไปตรงกลางนะเออกูพูดอะไรตอนนี้วะเนี่ย ผมจะเอาทางด้านของอเดเยมี่ลงมาแทนเลเอาแล้วนะ แล้วก็ดามสกานะครับผมลงมาแทนหวังยิชานนะ แท็กติกจะเป็น constant pressure นะครับผม โอเค เหลือเวลาอีก3 นาทีน่าจะพอได้อยู่นะ โอ้โห โอ้โห ผู้ตัดสินกระเป๋าจบเกมนะครับผมเป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเสมอกับวูฟแฮมตันไปได้ที่1-1นะครับ ตั้งแต่เปิดสนามมา 3 นัดแล้วยังไม่ชนะใครเลยนะครับเนี่ย โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูตลาดนักเตะช่วง 10 ชั่วโมงสุดท้ายนะครับว่าจะมีใครยื่นซื้อเด็กของเรามาบ้างนะ ซึ่งผมอยากให้ซื้อมามากเลยไม่งั้นเนี่ยผมจะไม่มีเงินพอที่จะไปซื้อไอเซอร์จินโยเดสนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเงินแค่ 20 ล้านปอนด์ใช่ไหมเราต้องการเงิน 30 ล้านปอนด์ถึงจะไปซื้อได้นะครับผมซึ่งถ้าเรามา weight budget ดีๆ แล้วเนี่ย เราจะมีเงินแค่ 27 ล้านปอนด์นะครับผมเราต้องการอีก 6 ล้านปอนด์นะขอสักคนหนึ่งอะสักคนหนึ่งก็พอนะครับผมหวังอิชานี่ครับผมไม่ขายตัวนี้เนี่ยเอซีมิลานยื่นซื้อมานะครับผมไม่ขายนะลูดิเกอร์มีทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับผมขอ swap deal กับใครวะเนี่ยลากาเซตโอ้โห ใครมันจะบ้าไปแลกวะ ผมจะใช้เขาอีกปีหนึ่งนะครับผมลูดิเกอร์ผมไม่ขายนะโอ้โห4 ชั่วโมงสุดท้ายจะมีใครยื่นซื้อมาหรือเปล่าไม่มีนะครับผม3 ชั่วโมงสุดท้ายขอให้มีเฮ้อ ไม่มี2 ชั่วโมงสุดท้ายมีเปล่ามีเถอะพวกคุณขอแล้วใครโอเคโอ้โห กว่าจะมีคนที่ผมอยากขายแล้วก็มีคนยื่นซื้อมานะครับผมโฮเวอร์โอเค จากเวสต์บอมนะเขาบอกว่าเราสามารถต่อราคาถึง 2.4 ล้านปอนด์นะครับผมแต่เขายื่นมา 2.2 ล้านปอนด์ก็เยอะแล้วนะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ลีลานะครับผมเอ้า ตอนนี้ยังคุยกันไม่เสร็จอีกเหรอโอ้เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงสุดท้ายนะครับผมเวรละเดี๋ยวผมขอลองไป ยับอีกรอบนึงก่อนละกันนะ เผื่อว่าจะได้นะครับผม ขอลอง player swap ก่อนละกัน full back เอาเป็นไอนูรี่แล้วกันนะครับผมจะแลกกับไอนูรี่นะแล้วก็ให้ค่าตัวอีกสักประมาณ20 ล้านปอนด์แล้วกันเอ้ยเขาลดราคาจากที่เราเคยคุยกันตอนแรกนะครับผมตอนแรกเขาคุยกันไว้ที่33 ล้านปอนด์ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแต่นี่เหลือแค่25 ล้านปอนด์แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นผมขอเหลือสัก25ถ้วนได้ไหมโอเค โอ้ผมนึกว่าจะได้มาคุยกับโรนัลด์คูมันนะครับผมเป็นทางด้านของตัวแทนสโมสรบาร์ซ่าแทนนะแล้วก็ได้คุยสัญญากับทางด้านของบาร์ซ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเอ้ยไอเซอร์จินโยเดสเนี่ยสามารถเล่นทางด้านของปีกขวาได้ด้วยนะครับผมเป็นทางด้านแบ็คขวาแล้วก็ปีกขวานะ เดี๋ยวเราไปคุยสัญญาส่วนตัวกันเลยดีกว่านะครับผมก็ขอเป็น squad important นะเพราะฉะนั้นผมก็ตกลงนะครับไม่มี release clause แล้วก็ค่าเหนื่อยก็ขอ 42,000 กับค่าเซ็นสัญญาอีก 403,000 โบนัสลงสนาม 20 นัดจ่ายอีก 900,000 นะครับผมไม่เอาโบนัสอันนี้นะ 200,000 แล้วกันโอ้โหเขาขอเพิ่มค่าเหนื่อยเป็น 49,000 นะครับผมค่าเหนื่อยก็ให้ได้นะแต่อันนี้ขอสัก 203,000 แล้วกัน 303,000 อะขาดตัวโอเคแล้วก็คุยสัญญาส่วนตัวกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วส่วนพวกที่เหลือนี่เราน่าจะไม่มีปัญญาไปเซ็นแล้วนะก็เอาตามนี้ไปก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูตลาดนักเตะช่วง1ชั่วโมงสุดท้ายนะครับว่าจะมีใครซื้อขายอะไรกันบ้างนะผมขอแค่แบบ Big Seven พอนะเป็นเชลซีนะครับผมขายแทมมี่อบาฮัมติมอร์แวนเนอร์คริสเตนเซนจอร์จินโยแอสปิลิโกเอตาทิ้งนะครับผม โอ้โหขายไป300กว่าล้านเลยนะเชลซีเนี่ยแล้วก็ซื้อทางด้านของฮุมเมลขึ้นมาแทนนะครับผม39ล้านปอนด์นะอาร์เซนอลนะครับผมอาร์เซนอลซื้อทางด้านของโกเมสมิลินเตาแล้วก็เจมส์วอร์ดพลาสนะครับผมขายเบเยลินตอเรล่าแล้วก็คีแรนเทรียนี่ทิ้งไปนะครับผมแล้วทางด้านของเราเนี่ยขายออกไปได้แค่2ล้านปอนด์เองนะครับผมโอ้โหโคตรน้อย แล้วก็ได้ซื้อทางด้านของโดกูกับเซอร์จินโยเดสมานะท็อตแนมฮอสเปอร์ซื้อลองเล่นะครับผมอารันเควินฟิลิปบอตแมนแล้วก็ลาฟินยานะโอ้โหทำไมมันโหดจังวะเนี่ยเลือกขายโลเซนโซฮอยแบกแล้วก็เดมิซอนซานเชสทิ้งนะครับผมเดี๋ยวขอดูนิวคาสเซิลหน่อยนะครับผมได้ข่าวว่าเปลี่ยนเจ้าของทีมใหม่นะ ขายวูดแมนทิ้งไปนะครับผมแล้วก็ซื้อทางด้านของคารัมโรบินสันนะแล้วก็โอ้โหที่เหลือผมไม่รู้จักว่ะแมนยูโอ้โหไม่ซื้อไม่ขายใครเลยนะครับผมอะไรกันครับเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ขายแค่คายวอลเกอร์ทิ้งไปแล้วก็ไม่ได้ซื้อใครเข้ามานะครับผมลิเวอร์พูล ไม่ขายใครออกไปนะแล้วจะซื้อทางด้านของอิโมบิเล่กับบาเรล่าเข้ามานะครับผมเลสเตอร์ซิตี้ซื้อฮอยแบกมาจากทางด้านของสเปอร์นะครับผมโรดี้นี่น่าจะไม่ใช่โรดี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะโอบาโอ้โหแล้วที่เหลือผมไม่รู้จักเลยนะแล้วก็ขายทางด้านของกัสซันเย่กับทางด้านของโฟฟาน่าทิ้งไปนะครับผม หมดยังเนี่ยเดี๋ยวไปดูเอเวอร์ตันหน่อยนะครับเอเวอร์ตันซื้อวาลาโฮวิกมานะครับผมไอตัวนี้โคตรโหดเลยนะแล้วก็จอร์จินโยจากทางด้านของเชลซีนะครับผมขายอารันลอดิเกตดูกูเล่กอตฟี่แล้วก็โฮเกตนะครับผมโอเคในเกมนัดหน้าเนี่ยเราจะต้องไปเจอทางด้านของอาร์เซนอลนะครับผมแล้วก็เออนี่ไงเรามีศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกกลางสัปดาห์นะครับผมแล้วก็จะไปเจอกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะ เบรนท์ฟอร์ดหรือว่าเชฟยูวะเนี่ยอ๋อเชฟยูเราจะไปเจอกับทางด้านของเชฟยูนะครับแล้วก็แมนซิตี้อีกทีก็จะเป็นทางด้านของเรดบูลซาวบวกนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับคุยสัญญาไม่ลงตัวกันอีกแล้วนะครับผมไม่เป็นไรนะโอเค
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れない。